กราบแนบแท้ตัวกับรายการแบโกโคลิฟิชิโผมวันนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับว่าอัปเดตวันที่ สิบแปด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีอะไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ อัปเดตที่ หนึ่ง เพิ่มที่กั้นถนนเข้ามาใหม่ในอาชีพ ดี โอ ที นะครับ มีนามว่า Traffic Barrier ยศที่สามารถใช้อันนี้ได้ได้ก็คือยศ Senior Technician นะครับ หรือ Level ห้า นะครับ อัปเดตที่ สอง ภารกิจในอาชีพ ดี โอ ที สามารถยกรถผู้เสียหายจากอุบัติเหตุได้แล้วนะครับ อัปเดตสุดท้ายนะครับ อัปเดตที่ สาม Shopping Outlet ได้ทำการรีเมคใหม่ให้สวยงามขึ้นแล้วนะครับ และนี่คือทั้งหมดของอัปเดตในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค to be continue เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมแล้ว subscribe ด้วยเนอะ